โอเคครับเพื่อนๆ และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะ ที่น้อง jasmine จะต้องตัดสินใจว่าน้อง jasmine จะเลือกเมนู A หรือเมนู B น้อง jasmine ครับ ระหว่าง A กับ B น้อง jasmine จะเลือกเมนูไหนครับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ daddy กับมามีจะมาทำเมนูแข่งกันอีกแล้ว แต่วันนี้เป็นอะไรมามี
วันนี้เป็นเมนูของหวาน
เป็นเมนูของหวาน โอ้งั้นก็ของโปรดน้อง jasmine เลยดิ
ใช่แล้ว
วันนี้ต้องชนะมามีให้ได้มามีมีเมนูอะไร
วันนี้มามีมีเมนูกล้วยทอดบ้านสวน เอามาจากบ้านสวน
อ๋อ วัตถุดิบจากบ้านสวน
<laughs> ใช่
เดี๋ยวให้มามีไปลุยก่อนครับ ไป
3, 2, 1, go!
มาเลยขั้นแรกก็จะผสมแป้งก่อนนะ แป้งทอดกรอบ แป้งข้าวโพด แล้วก็แป้งสาลี แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะ นี่เป็นน้ำตาลค่ะ อันนี้ก็เป็นงาขาว ใส่ลงไปเลย แล้วก็คน ผสมแป้งกับ นี้ให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมเข้ากันแล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็คนๆทีละนิดนะ นี่พอเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเนาะ แล้วก็เคล็ดลับก็คือต้องวางแป้งทิ้งไว้ประมาณ5นาที
เสร็จแล้วนะพร้อมที่จะลงไปทอดแล้วอ่ะมามีเริ่มได้เลยครับ น้ำมันก็อุณหภูมิไม่ร้อนนะ เอาพอดีนี่ไงเห็นไหม นี่ โอ้กล้วยฟูมากเลยอ่ะมิดูดิมันฟูขึ้นมาข้างบนเลย ใช้เวลาทอดไม่นานนะครับ พยายามดูสีเอานะถ้าสีมันเหลืองกรอบพอดีใช่ไหมมามิ
ใช่
ก็จะ ค่อยเอาขึ้นมาพักไว้ตอนนี้หม่ามีก็ทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้หม่ามีกำลังจะจัดจานนะครับ แค่จานนี้ก็กินขาดแล้วเนี่ยหม่ามีเอาเปรียบไปไหม <laughs> นี่หม่ามีแต่งจานเป็นสไตล์ไหนเนี่ย
เป็นสไตล์ยุโรป
ยุโรปเขามีกล้วยแขกทอดด้วยเหรอ
มี
ต่อไปเป็นคิวของ daddy นะครับ daddy ก็จะทำนะขนมปังทอด ส่วนผสม daddy ไม่มีอะไรมากเลย ก็จะมีไอศครีมจะเป็นรสอะไรก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าน้องๆคนไหนจะชอบแบบไหนนะ แต่น้อง jasmine จะชอบกิน choc chip นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยขนมปัง ถ้าซื้อมาแบบไม่ตัดขอบ เราก็ต้องมาตัดขอบเองนะครับ daddy จะใช้2แผ่น เพราะว่า daddy จะทำแค่อันเดียว และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือนี่ฟอยล์ห่ออาหารนะครับ เป็นกระดาษฟอยล์แบบนี้ แบบนี้ เอาไว้สำหรับห่อโอเคครับ เดี๋ยว daddy ก็จะตัดขอบขนมปังออกก่อนเลยนะ นี่ แบบนี้ นี่ แล้วก็ ทำอย่างนี้นิดนึงนะครับให้ข้าวเหนียว ก็ประมาณนี้ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับเพราะว่าเราทำก้อนเล็กๆเองจากนั้นก็เอาขนมปัง โปะกันอย่างนี้เลยปั้นให้เป็นกลมๆนะครับอย่างนี้แล้วก็โปะอย่างนี้บิดอย่างนี้นะครับปิดไว้ ใช้ฟอยล์ตัวนี้นะสำหรับห่ออาหาร หมุนอย่างนี้นะครับ ให้เขาเป็นกลมๆ โอเคครับหลังจากที่ daddy ห่อเสร็จเรียบร้อย daddy ก็จะเอาอันนี้ไปใส่ช่องฟิตไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมง ตอนนี้น้ำมันเราก็ได้แล้วนะอุณหภูมิพอดีเลย daddy ก็จะเอานี่ ไอติมของเราลงไปทอดนะครับ โอ้ตอนนี้สีก็เริ่มสวยแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมนี่กลายเป็นไอติมทอดสีสันน่ากินเลยเราเอาแค่แป้งพอเหลืองกรอบหอมๆพอดีนะครับ ถ้าเอานานกว่านี้เดี๋ยวมันไหม้จะไม่อร่อยนะ ก็มี2แบบนะทอดแล้วกินแบบร้อนๆเลยก็ได้เวลาข้างนอกมันจะร้อนข้างในมันจะได้แบบเย็นๆแต่สำหรับ daddy น้องjasmineไม่ชอบกินร้อนไง daddy ก็จะเอาเข้าช่องฟิตไว้ประมาณสัก5 นาทีแล้วก็มาให้น้องjasmineกินนะครับโอเคครับตอนนี้สีสันก็ออกมาสวยละได้ละประมาณนี้ เมนู A กล้วยทอดบ้านสวน วัตถุดิบคือกล้วยจากบ้านสวน ที่คุณปูปลูกคุณย่าดูแลมะมีทำน้องjasmineกิน วันนี้มะมีนำกล้วยมารังสรรค์เป็นเมนูกล้วยทอดบ้านสวน ด้วยวัตถุดิบที่ได้มาฟรี จึงทำให้เมนูนี้เป็นเมนูที่แสนพิเศษเรียบง่ายไม่เปลืองงบประมาณ เมนู B ไอติมทอด ที่ใช้ขนมปังที่ไปเซ็นร้านเขามาและไอติมที่ใกล้หมดอายุ daddy ได้รังสรรค์เมนูนี้ด้วยความมักง่าย จึงทำให้เมนูนี้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ทานคู่กับน้ำผึ้งเดือน 5 เพราะเดือน 4 น้ำตาลแพงจะมีรสชาติที่อร่อยและกลมกล่อมอย่างลงตัว ครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง2เมนูนะครับเมนู A มาก่อนเลยครับน้องjasmineครับเมนู A มาแล้วน้องjasmineชิมได้เลย มันเล็กกว่าโอเคครับ กัดเข้าไปแล้ว <laughs> ทำไมเหรอ
ใช้มือก็ได้
เหนียวอ่ะลูกเป็นไงรสชาติเป็นยังไงบอกรสชาติหน่อย ชอบไหม กล้วยนี้คุณปู่เป็นคนปลูกนะ แต่ว่าคุณย่าเป็นคนดูแล
บอกกัน
น้อง jasmine เป็นคนกิน
<laughs>
ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
เมนูบี
เนี่ย
<laughs> ระหว่างที่เมนู B มา น้องจัสมินก็ไปกินเมนู A เอาแล้วเดี๋ยวดีงานเข้าแล้ว
มาแล้ว
จะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห กินกับน้ำผึ้งเดือน 5 ออกมาแล้วเป็นไส้อย่างนี้เลย
มันมีบ้าไปเนี่ย
โอ้โห
อะไร
ไอติมทอดเมนู B
โอ้ย
เอาเต้น เอาเว้ย เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
งาบเข้าให้ โอ้โห เป็นยังไง โอ้
โอ้ย
อร่อย ฮ่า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 มีเอาแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะ ที่น้องจัสมินจะต้องตัดสินใจว่าน้องจัสมินจะเลือกเมนู A หรือเมนู B
B
น้องจัสมินครับ ระหว่าง A กับ B น้องจัสมินจะเลือกเมนูไหนครับ น้องจัสมินจะเลือกเมนูไหนครับ
อันนี้
มีชนะมีชนะ
อีกแล้วเหรอเนี่ย นี่เดดดี้อุตส่าห์เอาไอติมที่น้องจัสมินชอบที่สุดนะ แล้วกล้วยทอดนี่ไม่เคยกินด้วยนะ
ใช่ โอ้โห
โอ้โหได้กินโชว์ด้วยนะ ไม่สนใจเลย งอนละ
อร่อย แต่ดีแพ้แล้วแต่ดีแพ้แล้วมีชนะมีชนะ
โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้น้องจัสมินด้วยนะครับ รอชมกันต่อไปว่า EP หน้าเด็ดดีจะไปหาเมนูอะไรมาเพื่อชนะใจน้องจัสมินให้ได้ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายกันค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตาม สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ตรงนี้ และกดตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา